แค่นี้ก็อร่อยแล้วอะ
ว้าว ว้าว 10สวัสดีค่ะ พี่เก๋นะคะ master gay Passion Power Profit วันนี้พามา Okra Dining Room นะคะร้านนี้เขาเป็น Chef's Table ด้วยนะคะ ที่นี่เขามีคลาสสอน private ด้วย ร้านอยู่ที่ถนนสามัคคี เป็นร้านเล็กๆ น่ารัก เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูซิว่าบรรยากาศในร้านเป็นยังไง แล้วตอนนี้รู้สึกว่าเขากำลังสอนกันอยู่นี่เป็นหน้าร้านพิซซ่านะคะ ร้านพิซซ่าเขาชื่อว่า lagomist บรรยากาศทางเข้า Open House International Cooking Class นะคะ นี่บรรยากาศน่ารักเชียว นี่ร้านพิซซ่า ว้าว
จริงก็พยายามให้ balance ก็ได้ ถ้าปลาเราอยากให้เด่นเราก็วางบนปลาหมึกขึ้นมา
นี่ โหอาหารก็สวย จานก็สวยนะคะ
ได้ครับ อีกนิดนึงก็ได้ครับ อีกนิดนึงก็ได้
คนทำก็สวย
อย่างค่ะที่นี่
สวยทุกอย่างนะคะ
Nice.
เจ้าของร้านทีน่านะคะ
ทานด้วยตาด้วยนะคะ ทานด้วยแค่ฝีมือการปรุง เราทานด้วยตาก่อนเสมอ
นี่เป็นคลาสนะคะ
วันนี้เราทำซุป bouillabaisse นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นซุปของฝรั่งเศส
คล้ายๆทำบิสเนาะ
เมนูของเราจะไม่มีน้ำตาลเลยนะ
หน้าตาเหมือนน้ำยา
บิส
คะจะใช้น้ำตาลจากธรรมชาติจากวัตถุดิบล้วนๆนะคะ
กะทิน้ำยา
มีสาวๆสวยสองท่านมาเรียนด้ว
ว้าว
ย สาวๆหุ่นดีอยู่แล้ว
หอม
แต่อยากหุ่นดีขึ้น
หอมมาก ชื่อป้อค่ะ
ชื่อป้อนะคะกับน้อง
เพชรค่ะ
เพชร ค่ะทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนกับเชฟซันคะ
เพราะว่าเราอ่ะก็อยากจะหุ่นดีเนาะแต่ว่าก็ชอบทานด้วย
อยากหุ่นดีและอยากสวย
อันนี้ยังไม่ดีอีกเหรอ
ค่ะ
หุ่นอย่างนี้ยังไม่ดีอีก
ก็
ก็กว่าจะได้มาก็ต้องดูแล
เหรอคะ
อันนี้
ก็เลยต้องมาเรียนเพิ่มเติมจะได้ดูแลตัวเองง่ายๆขึ้นที่บ้านทำเอง
ก็
มาชิมนะ
ชิมน
ชิมนะ
คะว่า
ะ
คะ
น้ำซุปที่ไม่ใส่น้ำตาลเลยจะหวานหรือเปล่า
ไหนดูซิ เราไม่ใส่น้ำตาลแล้วมันเป็นยังไง นี่ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ
แค่นี้ก็อร่อยแล้วอะมีความหวานแบบเบาๆนะ
ใช่แต่มันไม่ได้หวานแบบ
มีกลิ่น
ก็มีอมเปรี้ยวมีแบบ
หอมๆมาพูดไม่ถูก มันมีความ sophisticate
เดี๋ยวเราจะใช้ ทั้งเปลือกทั้งน้ำนะครับ
ทั้งเปลือกทั้งน้ำเลยเหรอเอาแล้วไม่ขมเหรอคะ
เราก็ใช้ทั้งผิวด้วยให้กลิ่น
ใส่เปลือกลงไป
ผิวเราจะฝานเอาแต่ช่วงสีส้มแล้วก็ลงไปในน้ำสต๊อกเราก็ได้กลิ่นเนาะแล้วก็น้ำส้มบีบลงไปเพราะตอนนี้
ใช้ทั้ง
เนาะเป็นเขาเรียกว่าคอนเซปต์ของโลกเลยแล้วกัน sustainability ครับ zero waste ก็กำลังมาเราก็ใช้ทั้งทุกอย่างครับ
ไม่ทิ้งเลย
ใช่แล้ว
ไม่ทิ้งเลยนะคะ
ทิ้งลงกระเพาะครับ
เป็นยังไงคะ
สวย
เมนูนี้ใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะเป็นจานนี้
จริงๆเวลาเตรียมคือนานเนาะเวลาเตรียมอุปกรณ์ แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้ใช้เวลานานมากสามารถทำทานได้เลยที่บ้านนะคะ อยากให้ดูความสวยงามค่ะ
ว้าว สวยงามจริงๆ จัดกันเองนะคะเนี่ย
เรียนค่ะที่นี่ชอบมากเลย คืออันที่เนี่ยจะแตกต่างจากเรียนทำอาหารที่อื่นตรงที่ว่า เวลาทำออกมาแล้วเนี่ยจานจะสวย การจัดจานจะสวยเหมือนเราทำอาหารแบบ Fine Dining
อืม
Chef's Table
แล้วก็ได้เทคนิคเยอะมากเลยค่ะ คือมันไม่ได้ได้แค่เมนูที่เรามาทำนะคะ แต่ว่าแบบเวลาเตรียมวัตถุดิบหรืออะไรบางเรื่องเล็กน้อยเราไม่เคยรู้อะเราก็ได้เทคนิคจากแบบครูเยอะมาก จากเชฟเยอะมาก
นี่ทำเมนูอะไรใช่ไหมคะ
ใช่
ชื่อยากมากรู้แต่ว่าเป็นอาหารฝรั่งเศส
อ่ะขอตัวเชฟหน่อยครับหน่อย
Bouillabaisse soup ครับ เป็น Southern France Seafood soup
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่เก๋
วันนี้พี่เก๋ก็เลยอยากที่จะมาสัมภาษณ์ว่ามันมีที่มาที่ไปของร้านนี้ยังไง เพราะได้ยินว่าคู่นี้มาจากสวีเดน
ใช่ใช่
ทำไมถึง กลับมาตั้งรกรากที่เมืองไทย
เรียกว่ากลับมาชั่วคราวแล้วกัน กลับมาแล้วเนี่ยเราอยากที่จะสร้างอะไรบางอย่างเอาไว้
เออ แล้วก็
ก่อนที่จะกลับไป
ไหนลองเล่าเรื่องร้านนี้ให้พี่เก๋ฟังหน่อยเลยว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ร้าน Okra Dining Room นะคะ ก็เป็นร้านอาหาร Fine Dining เนาะ คือที่น่าอยู่สวีเดนมาตั้งแต่อายุ8ขวบแล้วนะคะ ก็อยู่ที่นู่นก็มีเปิดร้านอาหารก็ชื่อ okra เหมือนกัน
okra แปลว่าอะไร
Okra ความจริงแปลว่ากระเจี๊ยบค่ะ กระเจี๊ยบที่เป็นผักชนิดหนึ่งเนาะที่เป็นยาวๆเหมือนคล้ายๆพริก
อ่า
สีเขียวๆถามว่าผักชนิดนี้หาทานอร่อยเนี่ยยาก ต้องใช้ความละเมียดละไมต้องใช้เทคนิค ต้องใช้ความคิด ต้องใช้ความละเอียดอ่อนในการทาน เราก็เลยตั้งชื่อร้านว่า okra เพราะว่าเราเชื่อว่าเรามีสิ่งนั้นเราถึงไม่เปิด walk in นี่ก็คือหนึ่งเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากที่จะ promise ลูกค้าว่าเรามีสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้
อ่าฮะ
เราอยากที่จะไปเดินดูก่อนว่าตลาดเนี่ยวันนี้มีอะไรให้เรา แล้วมันดีจริงแล้วเราถึงเอาซื้อมาทำให้ลูกค้าทานนะคะ
อ่าฮะ
แล้วเกิดไม่ดีเราก็จะไม่เลือกซื้อเลย ลูกค้าเนี่ยสามารถบอกเราได้ว่า
กินอะไรไม่ทาน
โอเคแพ้อะไร
อะไร
หรือว่าไม่ชอบอะไรมากๆ แต่ว่าถ้าบอกว่าจะมา request เมนูเนี่ยเราต้องขออนุญาตบอกว่าเราขอให้เชฟเป็นคนตัดสินใจเลือกดีกว่าเพราะเชฟเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้อยู่แล้ว Chef's Table ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือจอง private เข้ามาก่อนเนาะแล้วก็เราอยากให้คนที่มาทานเนี่ยทุกครั้งที่เขามาเนี่ยเขาจะได้อะไรกลับไป ไม่ใช่มาทานอย่างเดียว
คือมี story เล่าให้ฟังด้วย
มี story เล่ามีธีมของแต่ละ กลุ่มนะคะ เราจะเปลี่ยนทุกครั้งที่ลูกค้ามาก็คืออยากให้เขาได้มีวันของเขาเลย
โอเค
ตั้งแต่ช่วงตอนที่โควิดที่ร้านอาหารเปิดไม่ได้
อืม
เราก็เลยตัดสินใจว่างั้นเราทำคลาสสอนดีกว่า
อืม
ซึ่งคลาสสอนของเราเนี่ยก็เป็นอีกเหมือนกันเป็น private แล้วก็ไม่ได้เป็นคลาสสอนธรรมดาทั่วไป ก็คือลูกค้าที่มาเขาจะต้องได้อะไรกลับไป ไปทำได้จริง คลาสหนึ่งที่ตอนนี้มาแรงที่สุดของเราก็คือเป็นคลาสที่อาหารสุขภาพที่ไม่จำเจเนาะยิ่งทานยิ่งอร่อยยิ่งทานยิ่งผอมค่ะพี่เก๋ไม่ต้องทานอกไก่ทุกวันนะคะ
อืม
ไม่จำเป็น เพราะเราไม่สามารถทำได้หรอกค่ะเชื่อทีน่ามันจะจำเจในที่สุดนะคะ
พี่ อ๋อ
มันก็จะเป็นการลดน้ำหนักที่ไม่ยั่งยืนแล้วก็ต้องกลับมาโยโย่เหมือนเดิม
อืม
ดังนั้นเราต้องสร้างอาหารอะไรก็ได้นะคะ ที่สามารถที่จะช่วยให้คนลดน้ำหนักยังไงแบบยั่งยืนและอร่อยและมีความสุข
อืม
ก็เป็น passion ของเราแหละ เราทำด้วยใจเนาะคือใช้ใจทำก่อน
ใช่นั่นแหละเป็นสิ่งที่พี่อยากมาคุยกับทั้งสองคนนะเพราะว่าทุกอย่างที่พี่เก๋ทำก็มี passion เหมือนกันนะแล้วก็เคยเข้าใจผิด <laughs> ทำร้านอาหารนะเจ๊งหมดเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วเพิ่งรู้ตัวเองว่าชอบกินไม่ได้ชอบทำนะวันนี้ก็เลยมาร้านที่เขามี passion ในการทำร้านอาหารดีกว่า
ที่น่าเชื่อว่าถ้าเราทำออกมาจากใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันออกมาด้วยธรรมชาติ แล้วก็ทำให้ทุกคนที่มาเรียนกับเราเนี่ยหรือลูกค้าของเราเนี่ยเขารับรู้ได้ว่าเราทำจากใจจริงๆ
โอเคนี่ สวัสดีค่ะเชฟซัน
ครับสวัสดีครับพี่เก๋
นักเรียนเขาทำนะคะพี่เก๋ชิมนะพี่เก๋ไม่ได้ทำนะคะเชฟเขาให้นักเรียนทำแล้วก็เจ๋งมากวันนี้เรียนอะไรกันคะเนี่ย
ตัวแรกจะเป็น bouillabaisse soup ครับ
อือหือ
bouillabaisse ก็คือเป็น
เออหน้าตามันเป็น
คล้ายๆ seafood soup กับแซลมอน
ใช่แล้วเขาบอกว่าต้องเป็นหน้าตาสีส้มด้วยนะ
ใช่เพราะว่าเราใส่
เดี๋ยวนะ
saffron นะครับ
อืม อืมมันมีมะเขือเทศปะไม่มี
มีครับ
เริ่มชิมเป็นแล้วมีมะเขือเทศเป็นคนไม่กินมะเขือเทศมาร้านนี้ทีไรได้กินสิ่งที่ไม่เคยทานแต่ทานหมดทุกที
<laughs> ครับ
ได้ยินว่าเป็นวิศวกร
ใช่ครับ
และมี passion อะไรคะที่มาทำร้านอาหารไม่ใช่ร้านอาหารธรรมดานะคะเป็น Fine Dining แล้วก็สอนที่เป็น private ด้วย
ย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่ผมไปเรียนต่อที่สวีเดน
อ่าฮะ
เรียนโทครับตอนนั้นไปเรียนจริงจังเลยคือเรียนสายวิศวะเลย นะครับ
ไม่เกี่ยวกับอาหารเลย
เราเป็นนักเรียนไปเรียนต่างประเทศเนาะ
อือฮึ
เราก็ต้องทำอาหารทานเอง
อืม
เบื้องต้นเราก็ทำแบบ basic แบบพาสต้าสปาเกตตี้อะไรเงี้ย
อ่าอ่าโอ้เหมือนกันตอนนี้
แบบ นักศึกษาต่างแดนอะนะครับ
อือฮึ
แต่พอดีได้รู้จักกับทีน่านะครับภรรยาผมเองนะครับตอนนั้นพอเราเจอเจ้าถิ่นเนาะพอทีน่าเขาอยู่ที่นู่นมานานว่า
อ่าฮะ อ่า อ่า
ได้มีการตระเวนทานอาหารแล้วเริ่มรู้จักแหล่งในการทาน
อ๋อโอเค
แล้วเราก็
เอาง่ายเดทไปด้วยกินไปด้วย
ด้วย <laughs> แล้ว พอไปทานข้างนอกเราจะทานบ่อยๆเนี่ยมันไม่ได้ ด้วย budget ที่เราจำกัดเราก็ต้อง เฮ้ยเราลองทำครับลองทำดู มันประกอบกับที่เราเป็นวิศวะ เราจะชอบ
เหรอ
challenge
อ๋อเหรอ
เฮ้ยทำแบบนี้ได้ไหมเฮ้ยทำไมไปร้านเราก็ทำแบบนี้ได้เรามาลองเฮ้ยเขาทำแบบไหนอะไรเงี้ยที่นู่นจะมีเพื่อนๆมาหาค่อนข้างบ่อย
อ๋อ อ๋อโอเค
เราก็ทำอาหารให้เขาทานอะไรเงี้ยสุดท้ายเพื่อนบอกโอ้ทำอย่างนี้เปิดร้านอาหารสิ
เปิดเลยกี่ seat อ่ะ
โอ้ตอนนั้น อาจจะแบบข้ามขั้นไปนิดนึงผมเปิดมา น่าจะ60กว่าซีนะครับ
โอ้
<laughs> ร้านใหญ่
ร้านใหญ่
ตอนนั้น concept มันเป็นอาหารแบบกลางวันก็คือ authentic ไทย
อ๋อเหรออ๋อตกลงทำร้านอาหารไทย
ไทยแต่กลางคืนเนี่ยเราอยากเอา passion ของเราลงไป
เป็น dining อ่าฮะ
ก็เป็นไทย inspiration เอาเทคนิคมาเป็นแบบอารมณ์เหมือนฟิวชั่นแล้วกัน
โอ้เลยจ้างเชฟจากเมืองไทย
ใช่ครับ
ไปที่นู่นเลย
จ้างไปบินไปแต่คราวนี้ เคราะห์ซ้ำนิดนึงครับ
อ่า
เชฟไปอยู่ได้ทีเดียวหนีไปเลยอาทิตย์แรกคือเปิดมาวันจันทร์เราต้องเปิดร้านแล้ว แต่คือเชฟไม่อยู่แล้วตามไม่ได้
อ่าฮะ แล้วเราไงอ่ะ
ได้ในชั่วโมงแรกวันนั้นน่ะผมผัดไทยไป60จาน
เฮ้ย ตอบรับแบบนี้พี่ก็ถือว่าเจ๋งเลยนะ
เมนูผัดไทยแบบ popular มา เมืองไทยเมื่อประมาณ6ปีที่แล้ว
อืม
6ปีที่แล้วแต่มาก็ไปทำงานวิศวะ
ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นี่
งานแรก ตอนนี้ก็ยังทำอยู่แต่กลับมาตอนแรกเป็น Plant Manager ดูโรงงานเปิดโรงงานเลย
อ่าเปิด
คือ set up โรงงานให้บริษัทใช่สักพักก็
อ่าฮะ
เริ่มมีไอเดียคือ คนชอบรักอาหารมันก็หนีอาหารไม่ได้
อ่าถูกมัน passion ของเขาก็คือชอบทำแต่ชอบกินด้วยเนาะ
มันต้องทานเพื่อ
ให้รู้ว่าอะไรอร่อย
เราอยากรู้ว่า flavor มันมีอะไรใหม่ๆอยากชอบทานวัตถุดิบ
อือฮะ อืม
แปลกๆนี่ผมลองหมด
นี่วันนี้เขาก็แปลกนะคะพี่เก๋ให้ดูเลย อูนิ
ทานกับซุป
อูนิ toast ทานกับซุป
เราเอาขนมปังแตะลงซุปก็ได้
เอาขนมปังแตะในซุป
นิดนึงครับ
บอกแล้วว่าเขาไม่ธรรมดาเขาละเมียดค่ะ มันเข้ากันน่ะนี่เป็นขนมปังอูนินะคะ
ครับ
แล้วดูดิมีทองเทิงอะไรก็ไม่รู้นะคะเต็มไปหมดนะคะจานก็เหมือนกันนี่เขาตกแต่งไม่ธรรมดานะคะ
โอ้ในนี้ก็จะเป็นพวก base stock หอมใหญ่พวก celery ต้นกระเทียมอะไรเงี้ยครับหลักๆเราได้ความหวานที่เราได้จากผัก
พี่ชอบเลยอ่ะขนมปังอูนินี่ต้องเอาไปทำเพราะว่าเราชอบอูนิใช่ไหมเราชอบขนมปัง
ครับ
นี่ก็เป็นไอเดียใหม่ที่พี่ไม่เคยกินนะคะ แล้วมีทองด้วยทองนี้กินได้ไหมคะเนี่ย
ทานได้ครับทองทานได้อยู่แล้วทองปกติ
แล้วเมื่อกี้เขามีของแพงด้วยอยู่ในนี้
saffron เป็น saffron นะครับ
saffron เขาบอกว่ากำหนึ่งแพงกว่าทองเมื่อกี้เห็นใส่กันใหญ่
เอาคอนเซ็ปต์ที่รูปมาเริ่มทำ
อืม
แต่เรายังไม่ได้มีร้านก็คือไปเช่าสตูดิโอเขาก็จัดรับ10
ไปตามเอาเอง อ๋อเหรอ
seat อย่างเงี้ยครับ
อืมไปเช่าสตูดิโอ
จัด แล้วก็เปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆเริ่มต้นก็อาจจะ 5-6 คอร์สมาก่อน
อืม
ไอเดียมันจะเกิดตอนที่เราไปเดินเลือกวัตถุดิบ คือผมจะไม่ค่อยใช้วัตถุดิบ ซ้ำกันเท่าไหร่
อืม
คือไปแล้วเห็นว่าเฮ้ยอันเนี้ยน่าเอามาลอง
อันนี้เอามาแล้วค่อยมาทำเมนู
ใช่ครับ ลูกค้าก็จะ request มาว่า
ชอบอะไร
ชอบอะไรอยากได้อะไรหรือแพ้อะไรไม่ทานอะไร
อ่าฮะ อ๋อโอเคแค่นี้
เสร็จแล้ว เดี๋ยวในคอร์สผมไปเรียงให้
ที่เขาแข่งอะไรเชฟกัน
ใช่ครับ
มาสเตอร์เชฟอะไรเงี้ยที่ดูปั๊บไม่ต้องสนใจขอให้เห็นว่าวัตถุดิบเป็นอะไรเดี๋ยวฉัน create เอง
ใช่ครับ
แบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
แต่เราก็มีเวลาเตรียมตัวครับความแปลกของที่ร้านคือเราจะเรียงคอร์สที่ เขาเรียกว่า balance ละกันคือทานจบ7คอร์สได้ง่ายหน่อยโทนโน้ตผมก็จะขึ้นมาเป็น cold appetizer
อืม
starter เรียกน้ำย่อยอันนี้ก็
อือฮึ
เน้นแบบ acid ทานแล้วเฮ้ยมีกระตุ้นต่ออยากทานอาหาร
อืม อือฮึ
คอร์ส2ผมก็จะเป็นหลักๆก็คือ เป็นซุปร้อน
อืม
ซุปส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาที่แขกชอบก็คือจะมาทานปลาสดๆในคอร์สที่2นี่แหละ เพราะว่าผมใช้เนื้อปลามา
อ๋อ
poach เบาๆแล้วก็ ตัวกระดูกตัวหัวอะไรเงี้ยผมก็
เอาไปอยู่ในน้ำอื
ทำ consommé ขึ้นมาเลยในซุป
ม
นะครับ
อืม
ส่วน garnish จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่หาได้หรือธีมของวันนั้น
อืม
เนาะแล้วส่วนใหญ่คอร์ส3เนี่ยผมจะตัดลงเบาให้ refresh ละ
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่เราจะเสิร์ฟเป็น granita
อ่าฮะ
granita ที่เป็นของคาวครับ
อ่าฮะ
ไม่ใช่ของหวาน
อืม
อาจจะเสิร์ฟเป็นซาชิมิหรือเสิร์ฟกับ oyster หรืออะไรเงี้ยแล้วแต่
อืมอืม
อันนี้มันจะเบรกลงมาแล้วอารมณ์มันจะไม่เลี่ยน
อืม
ปุ๊บเราจะเข้า main อีก2จาน
อืม
ก็เรียงขึ้นไปมันก็จะโน้ตขึ้นไปเสร็จ ผมก็จะมี palate cleanser ตัดลงมาอีก
อืม
คือจานหลัง main นะผมจะ ดึงจัดๆเลยบางทีก็เป็นแบบ ซอเบต์พริกเกลือบ้าง
อื
พริกเกลือเปรี้ยวๆเผ็ดๆดึงให้คนมา
ม
relief อะครับทาน main มาเริ่มจะอิ่ม
อืม อืม
แต่กินเข้ามาเราก็กระตุ้นต่ออีก
อืม
เราก็ปิดด้วยของหวานที่มันจบนวลสวยไปอะไรเงี้ย
อ๋อโอเค
เพราะมันก็จะแบบมือค่อยขึ้นแล้ว
อ่าเห็นภาพแต่ไม่ได้มาเสนอ
ไปอะไร
Fine Dining เพราะว่าวันนี้ไม่มีใครมาเป็นเพื่อนกินนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราก็เอาแบบเบาๆสบายๆนะกินกันใน
ใช่ casual เราก็
casual
ใช่ครับก็มี
แต่ casual เรามาได้ไหมหรือว่าไม่ได้
ได้ ก็ จะมีเป็นโซนด้านหน้าที่เราทำเป็น lagomist นะฮะ
อ่า อ่าฮะอันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้
คือ ตอนนี้ก็จะเป็นอาหารแบบ สไตล์สแกนง่ายๆเป็นพิซซ่า
อ่า
พิซซ่าที่
พิซซ่าที่นี่อร่อยมากด้วย
แป้งบาง
อ่าฮะ
จะขึ้นกับ flatbread สไตล์สวีเดน
อ๋อสไตล์และสไตล์สวีเดนพิซซ่ากับสไตล์อเมริกันมันต่างกันไง
หนึ่งเลยเราไม่ได้ใช้ tomato sauce
อ๋อเหรอ
มันไม่ได้ทาซอสลงไปบนพิซซ่าเรา
อ่า
เอาวัตถุดิบทำพิซซ่า
โอ้
หลักๆตอนนี้ยังขึ้นมาเป็น2 base ครับเป็น
อ่าฮะ
tomato หรือมะเขือเทศ
อืม
กับ potato มันฝรั่ง
กับมันฝรั่ง
มันฝรั่งเป็น base นะครับ แล้วก็ชีสแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นวัตถุดิบธรรมชาติหลักๆเลยมีอัลมอนด์
อ่า
โรยอัลมอนด์เกือบทุกหน้าครับพิซซ่าจะไม่ค่อยใส่ถั่ว
ไม่ค่อยใส่ถั่วใช่
ใช่
อ่าอันนี้แปลกนะเพราะว่านี่เป็นสไตล์
ใช่ครับ
สวีเดน
เรียกรวมๆอาจจะเป็น Nordic ก็ได้ Nordic cuisine
Nordic cuisine
ใช่ครับ
ทำไมมันถึงใช้คำนี้
มันไม่ถึงกับ cuisine หรอกผมว่ามันเป็น soul นะ คือจิตวิญญาณของอาหาร
สนุกมากเวลาที่คุยอยู่กับเชฟซันนะคะก็พี่เก๋ก็แนะนำนะคะมาเรียน
ครับ
private เดี๋ยวก็กะว่าเดี๋ยวตัวเองจะจัดเวลาเหมือนกันนะครับ
ช่วงนี้ผมโชคดีได้มีโอกาสทำโปรเจกต์กับ
เออ
คุณหมอด้วย
ใช่เขามี YouTube มี YouTube อยู่2รายการใช่ไหมกี่รายการ2หรือ3
ใช่ครับ ตอนนี้ก็จะมีตัว
อ่า
สองหมอป่วนเชฟ
สองหมอป่วนเชฟคือจะมี
ซึ่ง ผมหนึ่งคนแล้วก็คุณหมออีกสองท่าน
คุณหมอ2คนนะ
อาจารย์นุกับอาจารย์ท็อปนะครับระดับอาจารย์แพทย์
ระดับอาจารย์แพทย์นะคะ
<laughs> ผมก็โชคดีครับได้ความรู้เยอะ
มาป่วนเชฟนะคะเชฟซันนะ
ผมป่วนกลับ
เจอป่วนกลับด้วยนะ
ครับอีกอันจะเป็นเชฟทำหมอชิมครับซึ่งตอนนี้เราถ่ายเป็น
คลิป
e-learning course เนอะ
เชฟทำหมอชิมนะ
ใช่ครับ
สองนะคะแล้ววันนี้พี่เก๋ก็โชคดีได้มา eat with passion นะคะเพราะว่ากินแบบมี
ครับผม
passion ทำแบบมี passion มีความสุขมากนะคะ
ครับ
รสชาติเป็นยังไงคะวันนี้
เดี๋ยวเรามา
อืม
อ่า
ฝีมือคนทำดีมากค่ะ
<laughs>
อันนี้ทำได้แบบอร่อยเพราะว่า หนังแซลมอนกรอบมาก crispy มาก
อ่าฮะ
เดี๋ยวลอง season ก่อน
แล้วก็ มีรสเค็มออกเค็มหน่อยๆซึ่งส่วนตัวชอบอยู่แล้วก็เมื่อกี้ก็ใส่เกลือเยอะหน่อย
อันนี้ครับ season
อ่าฮะ
ค่ะเกลือพริกไทยอร่อยมากค่ะเดี๋ยวจะชิมอันนี้ทีเด็ดค่ะ ตัวบรอกโคลีย่าง
อ่า
ชอบที่รูปทรงสวยมากๆแต่อันเนี้ยมาทั้งเรียกว่ามาทั้งก้าน
มาทางก้าน
แล้วจะดูสวยมากดูเหมือนต้นไม
โอ้โห เป็นต้น้ไม้เขาเรียกว่าอะไรนะ Tree of Life เลยนะเนี่ย
อืมค่ะบรอกโคลีหอมมากคือฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบเอาผักอะค่ะ
เพราะว่าเราต้องย่างต่อแล้วไป
ไปย่างกับน้ำมันที่เมื่อกี้
เปิดไฟครับอันนี้
อืม
น้ำมันที่ทำเออเรียกว่าน้ำมันที่เหลือมันจะทำให้กลิ่นเมื่อกี้ที่เราทำมาเนี่ยมันไปอยู่ที่ผัก
เหลือ อ่า
step เดิมนะครับเราก็ย่างด้านหนึ่ง
ของเราแล้วมันหอม หอมมากๆหอมแบบธรรมชาติโดยไม่ต้องปรุงรสอะไรมากมายเลยอร่อย
แต่เนี้ยเราย่างด้านเดียวเลยก็ได้ เราเองก็ได้
โอเค
ทำเองอร่อยเองจะบอกว่าเนื้อคืออร่อยมากๆมันแบบสุกกำลังพอดีเนาะแล้วขอบมันแบบ กรุบกรุบแบบมีความกรุบกรุบกรุบนี่คือตอนแรกคิดว่าจะทานไม่หมดตอนนี้คือจะไม่เหลือแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ทานคู่กับอันนี้แล้วก็บรอกโคลีคืออร่อยมากๆใช่อันนี้คือดีมาก
ไม่เหลือแล้ว
ถ้าสมมติว่าบอกว่าจะมาเรียนแล้วขอทำเมนูนี้นี่ได้ไหมนะคะ
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมอ๋อใครจะมาเรียน
ให้มาเรียนเราบอกว่าเราเน้นเนื้ออะไรเงี้ย
อ่า
เราก็จะ
สเต็ก
ใช่
create เมนูประมาณที่เราชอบให้นะคะ และตอนนี้เชฟก็กำลังแถมทำโจ๊กให้เราเพิ่มค่ะทุกคน <laughs> แบบตั้งใจมาก
เป็นโจ๊กที่ไม่ธรรมดาค่ะ
แบบว่าตั้งใจมาก
โจ๊ก
โอ้เหมือน
อ่า
คืออันเนี้ยทานแล้วไม่รู้เลยว่าเป็นทำจากกะหล่ำก็นึกว่าเป็นโจ๊กจริง
จริงค่ะแล้วสูตรมันนะใส่ขิงอะเนาะมันมีความแบบดูเป็นโจ๊กมากขึ้นจริง
ๆถือว่าเป็นเมนูแบบทำให้ชาวคีโตแบบ happy อ่ะชุ่มชื่นหัวใจได้เลยเพราะว่าจะได้มีเมนูอะไรทานแบบอย่างนี้เนาะ
คอร์สเป็นยังไงบ้างคะ
ๆสนุกมากค่ะทุกคนเรียนรู้ไปตรงนี้ก็หลายเมนูแล้วค่ะรวมโจ๊กนี่เป็นเมนูที่สี่ เราก็ได้เทคนิคแบบว่า
เม็ด
เล็กๆน้อยๆเยอะมากที่เชื่อเลยว่าฝีมือการทำอาหารเราน่าจะดีขึ้น หลายเรื่องก็คือไม่รู้เลยค่ะทำผิดมาตลอด
อ่า
แต่จริงๆแล้วพอทำอาหารฝรั่งรู้สึกเฮ้ยมันง่ายนะ
ใช่
ง่ายและดูดีมากอ่ะ ก็ดีค่ะวันนี้ happy happy มาก
ดีมากค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ให้เขาทานกัน
อันนี้เป็นพิซซ่าหน้า meatball นะคะ พิซซ่าหน้า Parma ham
ต้องเริ่มแบบแล้วแหละ
มีค่ะจริงทำได้
ที่เขาบอกว่าสไตล์
เป็น Swedish style ค่ะ
Swedish style นะคะ
รับรองว่าไม่เคยกินพิซซ่าแบบนี้แน่นอน
อืม
โดยเฉพาะตัวนี้นะคะ เป็น
เออ
signature ของสวีเดน คนจะรู้ว่าเขาเรียกว่า national food ของประเทศสวีเดนก็คือ meatball เนาะที่เราคุ้นเคยกัน
อืม
แต่ใครเคยทาน meatball บนพิซซ่าบ้าง
ไม่เคย
ไม่มีแน่นอน
อร่อย
พี่เก๋ก็จะกินทั้งสองอันเลยน่ะพร้อมกันเลย
ลองดูค่ะ
อืมหอมมาก
แต่ถ้าที่สวีเดนมีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เชฟซันคิดเอง
อ๋อเชฟซันคิดเองด้วยเออ
อ๋อ
create มากอ่ะชอบ
create มากเอา meatball มาใส่ในพิซซ่านะคะ
ลองดู
แต่ว่าตัวชีสอร่อย
แต่ว่า ชีสอร่อยเลยชอบแบบ texture มันมีกรุบๆตรงเนี้ยแล้วก็มี
อยาก
pickle เนาะอันนี้ pickle และมันมีรสชาติ
มี pickle อยากให้ทาน meatball คู่กับ pickle เพราะว่าเป็น combination ที่ลงตัวมากๆ
สิ่งที่พี่ไม่เคยเห็นในพิซซ่าคือ pickle
ใช่ไม่มี
สิ่งที่ไม่เคยเห็นในพิซซ่าคืออัลมอนด์
ค่ะเราจะบอกแล้วถั่วก็คือที่ทำให้มันเกิดความ crunchy ก็คือถั่วแอลมอนด์อร่อยมาก
เนอะ
อืม
เชฟเขาอยากสร้างตัวพิซซ่าอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าเราทานได้ทุกวันโดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดพิซซ่าความจริงแล้วมันคือ junk food เนาะคือที่เรารู้ทั่วไปคือ junk food
อืม ใช่
ซึ่งเราไม่อยากที่จะให้เขาเป็นอาหารขยะ ให้ทุกคนได้ทานพิซซ่าโดยที่แบบ feel free อ่ะไม่ต้อง feel guilty ใช่
แล้วส่วนอันนี้
จริงๆเรามีหลายหน้าค่ะ มีหน้าที่เป็น base ของ potato มีเคียวแซลมอนที่เราทำเองนะคะ
อืม
ที่เป็น Swedish แซลมอนที่ชื่อว่ากรอบลักซ์ประเทศไทย
มาถึง meatball แล้วค่ะอร่อยมาก รสชาติแบบกลมกล่อมนัวกินง่ายแล้วก็จะบอกว่าเหมือนกันเป็นคนไม่ชอบ meatball แต่อันนี้เป็น
อืม
meatball ที่กินแบบ
ไม่รู้สึกว่าเป็น meatball
ไม่รู้สึกว่าเป็น meatball แล้วมันอร่อยอร่อยเลย
เพราะอะไรรู้ไหม
มันแบบเข้ากันอ่ะ
เข้ากัน
อืม
มันเข้ากันแบบมันเข้ากันแบบไม่เท่ากันหมดนะมันเป็นความผสมกลมกล่อมทำให้รสชาติมันมีขึ้นมีลงแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันกลมกล่อม
อืม
อื
ถ้าเรากินครบทั้ง bite ครับมันจะอารมณ์เหมือนเราทานเบอร์เกอร์
อ่าจริง
ใช่ไหมครับ
จริงค่ะอารมณ์เหมือนทานเบอร์เกอร์ที่รู้สึกว่าแป้งน้อยๆนะ
ใช่
อร่อยกว่าเบอร์เกอร์เพราะเบอร์เกอร์
แล้วเหมือนเอาแต่ละชั้นของเบอร์เกอร์อะมาแบบว่า
ใช่เหมือนเอาแต่ละชั้นเบอร์เกอร์มาประกอบ
มา รวมอยู่ตรง
ทาน
เป็นชิ้น
นี้
พิซซ่ายังไงให้เป็นเบอร์เกอร์
นี้ สถานที่ lagomist นี่แหละค่ะ
ต้องสถานที่นี้นะคะ
เออแล้วยี่ห้อนี้แปลว่าอะไรคะ
คำว่า lagom นะคะ แปลว่า just enough ความจริงคำว่า lagom เป็นคำศัพท์ที่ดังทั่วโลกแล้วตอนนี้นะคะที่แปลว่า
ลาอ๋อเขาอ่านว่าลากมมิส
lagom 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 ค่ะ แต่ว่าเราตั้งชื่อแบรนด์ว่า
ลากง
lagomist นะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ทานอะไรที่พอดีพอดีจากธรรมชาติแล้วก็สร้างความ
อ๋อ
just enough ที่สมดุลให้กับ
พี่เกือบอ่านว่าโลโก้แล้วนะ
<laughs>
แป้งใช้ยังไงคะแป้งมันกรอบแล้วบางมากอะ
อืม
เนอะ
ก็
รู้สึกมันไม่ guilty เวลา
ใช่
ใช่ใช่มันไม่หนา
ทานเพราะว่าแป้งน้อยมาก
ใช่แล้วมันบาง
กรอบและบางแบบบางจริงๆ
บางมาก
อืม
พูดอะไรนะ
Tunnbröd
ชุ
ทุนเบร
น
Tunnbröd
ด
เบิร์ด
ส่วนใหญ่แล้วแป้งอันนี้ก็จะเอาไปทำสารพัดอย่างที่นู่น ก็เช่นทำแซนด์วิชหรือทำเป็น roll หรือทำเป็น
อืมอร่อย
อะไรก็แล้วแต่แต่เราเอามาทำเป็นแป้งพิซซ่า
อร่อยมาก
กัดไปแล้วชิ้นบางๆเห็นไหมว่าแป้งบางๆแต่
บางมากไส้ล้น
แป้งบางมากแต่ไส้ล้นเห็นไหมคะ
หน้าล้นไปเลย
เออคือทานแล้วมันไม่อืดแป้ง
ใช
เนาะ
่
พิซซ่าของเราทานกับกาแฟก็ได้
เพราะว่ามันไม่อ้วน
อืม
ใช่
ถ้า
อ่ะพอถึงสุดท้ายแล้วว้าวอะไรให้คะแนนสิว้าว10ให้เท่าไหร่หรือว่าเราที่เราทำมาเมนูทั้งหมดเราชอบอะไร เมนูไหนที่ให้ว้าวแบบ
ก็คือพิซซ่าเนี่ยให้เต็ม10ไม่หักเลย แล้วก็ต้องบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ป้อทานป้อกับเพื่อนน่ะมาทานที่นี่บ่อยมาก
อืม
และเพื่อนทุกคนคือทานปุ๊บทุกคนจะว้าวทุกคนเลยบอกโอ้แบบชอบมากทุกคนก็เต็ม10ไม่หัก
ลุมลุม
ไม่หักแล้วเพชรนะคะเพชร
เพชรก็คือเพิ่งมาร้านนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะแล้วก็เมื่อเช้าอะได้ทานไปแล้วจริงๆเพชรทานไปแล้วสองด้วยนะแล้วก็มาต่ออีกจะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ทานพิซซ่าที่หน้าตาแบบนี้แล้วประทับใจมากคือว้าวมากแล้วพอแบบฟังไปเรื่อยๆอะเฮ้ยมันก็คือไม่อ้วนด้วยแล้วก็แบบ zero waste ด้วยน้ำจากมะเขือเทศที่หั่นก็เอามาทำเป็นน้ำซอสคือแบบอร่อยมากทุกคนอยากให้มาลองนะคะเลยว่าติดใจแน่นอนเมนูนี้เพชรก็ให้10เต็มเหมือนกันค่ะ
อ๋อนี่เมนูเขาชอบ
ชอบมากชอบมาก
ครับ
ตายแล้วสำหรับพี่เก๋ก็สุดท้ายเลยนะคะ
พี่เก๋ไม่ทานมะเขือเทศครับ
ก็ ที่พี่เก๋ไม่ทานอะไรทุกอย่างเลยนะคะตั้งแต่มารู้จักเชฟซันมาเก๋พี่เก๋มาร้านนี้3รอบแล้วนะคะ พี่ทานทุกอย่างหมด เกลี้ยงเลยไม่น่าเชื่อพี่ไม่กินซุปมะเขือเทศ เมื่อเช้าก็ไม่ใช่ซุปมะเขือเทศนะแต่มีมะเขือเทศปนเยอะ หมดจาน ยิ่งมาเจอพิซซ่าของเชฟซันแล้วก็ไม่น้อยหน้าพวก ป้อกับเพชรนะคะ ว้าว10อันนี้ให้ไปเลยนะคะเต็มเต็ม แล้วก็ชอบเพราะว่า mindset ด้วยนะคะเชฟซันเขาจะ zero waste นี่ไม่มีอะไรเหลือนะคะ
ใช่
นะคะ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทีน่าขอบคุณเชฟซันนะคะ แล้วก็ฝากติดตามถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากติดตาม Eat with Passion นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งแล้วแชร์กันด้วยนะคะ เพราะพี่เก๋ก็จะพาไปกินแต่ของอร่อย เพราะของอร่อยมันทำให้เรามีความสุ
ใช่แล้วค่ะ
ข นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณ guest ด้วยนะคะทำอาหารอร่อยอร่อยเป็นนักเรียนดีเด่นนะคะ ทั้งเพชรทั้งป้อนะคะแล้วก็ทีน่าขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย